ครับก็สวัสดีนะครับกระผมนะครับครูดอมนาย chonnathi sueaduang นะครับครูโรงเรียนบ้านควนเงินวันนี้ก็ขอนำเสนอรายงานการพัฒนานวัตกรรมตามประเด็นท้าทายนะครับเพื่อพัฒนาผู้เรียนภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ในที่นี้นะครับขอยกในส่วนของการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงและสหกรณ์โดยใช้รูปแบบการสอนแบบโครงงาน การถอดบทเรียน สอง สาม สี่ และเกมบิงโกพอเพียงนะครับ ในส่วนนี้นะครับประเภทของนวัตกรรมนะครับ ก็จะเป็นนวัตกรรมด้านการจัดการเรียนการสอนนะครับ ที่มาและความสำคัญนะครับกับผมได้ศึกษาวิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าย้อนหลังสามปีนะครับ ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ผลปรากฏนะครับ ผลเฉลี่ยของเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงและสหกรณ์มีค่าเฉลี่ยน้อย น้อยที่สุดนะครับ ก็เลยหยิบยกเอาเรื่องนี้มาเพื่อพัฒนานะครับ สร้างนวัตกรรมพัฒนาผลสัมฤทธิ์การเรียนของนักเรียนนะครับ ในที่นี้นะครับ จุดประสงค์ของการสร้างนวัตกรรมนะครับ เพื่อเป็นการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้น ประถมศึกษาปีที่ห้าเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงและสหกรณ์ให้สูงขึ้นนะครับ เป้าหมายเชิงปริมาณ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนนะครับ สูงขึ้นในเรื่องเศรษฐกิจและเศรษฐกิจพอเพียงและสหกรณ์นะครับ ร้อยละ แปดสิบห้า ขึ้นไปนะครับ เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้ามีความรู้ความเข้าใจเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ และสหกรณ์หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงนะครับ อย่างเช่นการวางแผน การทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆง่ายๆในชีวิตประจำวันของนักเรียนเองนะครับ วิธีการพัฒนานวัตกรรมนะครับกระผมได้ศึกษาวิเคราะห์ตามที่ได้บรรยายไปข้างต้นแล้วนะครับ แล้วก็เลือกเอาสิ่งที่นักเรียนสนใจ เรื่องที่นักเรียนคิดว่าจะสนุกและเล่นไปกับพร้อมกับเรียนด้วยนะครับ ในที่นี้ก็อาศัยเกมบิงโกนะครับ เกมบิงโกที่นักเรียนเล่นเป็นอยู่แล้วนะครับ มาบูรณาการใช้กับเนื้อหาสาระที่เราใช้เรียนนะครับ หลังจากใช้นวัตกรรมนะครับ ผลลัพธ์ของนวัตกรรมผู้เรียนนักเรียนชั้นป ห้า นะครับจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน สามารถนำความรู้ไปใช้กับครัวเรือนได้จริงนะครับ โดยการวางแผนทำกิจกรรมง่ายๆภายในครัวเรือนนะครับ ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนโดยภาพรวมดีขึ้นนะครับ สูงขึ้น ผู้เรียนนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง อย่างเช่นการปลูกผัก เริ่มตั้งแต่การคิดก่อนว่าจะปลูกอะไรให้เข้ากับครอบครัวนะครับ ใช้อะไรในการปลูกใช้ดิน ใช้กระถางของเหลือใช้นะครับ รวมไปถึงการวางแผนปัญหารับมือนะครับ รับมือปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของการทำกิจกรรมนั้นด้วยนะครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นประมวลภาพการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญรับชมภาพและวิดีโอได้เลยครับ
บ้านเรือน มีหลังคาเรียน ไม่บางเรียน บ้านเรือนนะครับ มีใครมีโคราช
อะสา
อ่า
ต่อมา คือ ปลูกพืชล้มลุกครับ แห่งนี้รวมใจเพื่อคุณคนดี ป่าเขานาคีท่องไปทุกแห่ง เราคนพอเพียงเราร่วมรวมแรง เราคนพอเพียงเข้มแข็งสามัคคีจะอยู่แห่งไหนเราไม่หวาดหวั่นอด